Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่าอีเมลในส่วนของบัญชี Google ค่ะ ซึ่งเอาไว้ส่งเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt ที่ทำการเชื่อมต่อจาก Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations นะคะ โดยเนื้อหานี้นะคะก็คือว่าเราจะมาพูดถึงในการสร้างเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt นะคะ ที่ทำการเชื่อมต่อจาก Microsoft Dynamics 365 Finance and Operation แล้วต้องการตั้งค่าอีเมลเพื่อใช้ในการส่งเอกสารค่ะ ซึ่งการตั้งค่าอีเมลในส่วนของคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในบริการของ Google ค่ะ โดยซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ จะไม่มีสิทธิ์หรือไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ในการอ่าน Inbox หรือลบ Inbox ของบัญชีอีเมลของท่านได้ค่ะ เรามาดูวิธีการตั้งค่าอีเมลในบัญชีของ Google กันนะคะ ก็คือว่าเริ่มแรกเลยก็คือ เข้ามาที่หน้าหลักของตัวซอฟต์แวร์ Leceipt กันก่อนค่ะ จากนั้นให้สังเกตเมนูด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ให้หาเมนูตั้งค่าค่ะ จากนั้นให้คลิกที่อีเมลที่ใช้ส่งเอกสารค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำการเปิดการตั้งค่าอีเมลที่ใช้ในการส่งเอกสารค่ะ ให้ทำการเลือกผู้ให้บริการอีเมลนะคะ ก็อย่างในคลิปนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็น Google ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้คลิกที่ปุ่ม Sign in with Google ค่ะ ต่อมานะคะให้ทำการเลือกบัญชีที่ต้องการตั้งค่าอีเมลค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มดำเนินการต่อค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถตั้งค่าอีเมลที่เป็นบริการของ Google เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ทำการกดปุ่มส่งอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็จะได้รับอีเมล โดยจะเห็นชื่อผู้ส่งอีเมล ซึ่งเป็นอีเมลที่ทำการตั้งค่าไว้แล้วค่ะ สามารถติดตามวิดีโอต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอเกี่ยวข้องกับการตั้งค่ารูปแบบอีเมล หรือว่าอีเมล template บนซอฟต์แวร์ Leceipt กันค่ะ กด subscribe ได้ที่ FREVATION Facebook Leceipt Official LinkedIn Leceipt Line @Leceipt www.leceipt.com อีเมล support@leceipt.com โทร 082-579-8555